สดจากรถพุ่มพวงนะคะ เด้อพี่น้องเอ้ยหลายอันหลายอย่าง งามหลาย ถ่ายรูปก็เป็นมือสมัครเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เป็นมือเซียนกล้องเด้อ ทำด้วยใจรักนะคะทำอะไรก็ช่าง ผักสดมีหลายอันหลายอย่างนะคะ มีทั้งหอมกระเทียม มะเขือเปราะมะเขือยาวหัวไชเท้ากระหล่ำปีผักกาดขาวกาดลุยคะน้า หลายอย่าง เลือกกินได้เลยจ้าใครอยากได้ถุงไหนก็ดึงเลยนะคะ ใครอยากได้ถุงไหนดึงเลยค่ะ หลากหลาย
ว่า
อะไรลูก
เรียกว่าให้เอาสิบหกคูณสิบสี่โรยให้ให้โรยให้ยาปีด้วย
เออเออ ผักสดๆจากรถพุ่มพวงนะคะ สวยงามมากค่ะ เลือกเอาเด้อพี่น้องไอ้เพชรใครอยากได้หยังก็ดึงเอาเด้อดึงเอา ดึงเอาเลย พี่น้อง ดึงเอาเลย เดี๋ยวพนักงานจะไปเก็บเงินนะคะ ไปเก็บตังค์ ไปไปมัดไปรวมไปนับรวมให้ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า เป็นพุ่มเป็นพวงเด้อพี่น้องเอ้ยรถพุ่มพวง พุ่มพวงขายผัก ไม่ใช่ผักวางอยู่ตลาดนะคะ ผักวางอยู่บนรถแขวนอยู่บนรถ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ <coughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ